CookieLand Shop สปอนเซอร์ของทางช่อง รับเติมเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็น One Punch Man Free Fire หรือเกมอื่นๆ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง Galaxy นะครับ และอยู่ในวันที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์ 723 นะครับ ก็มาเล่นเป็นสายฟรี 100% นะ ก็ขออนุญาตแฉนิดนึงครับ ก็มีคนชวนผมเล่นสายฟรี 100% นะ นี่ล่าสุดกดคัมภีร์แล้ว <laughs> อยู่อันดับที่ 536 นะครับ ผ่านด่าน 372 นะ อันนี้ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่อันดับ 586 และกิวอยู่อันดับที่ 2 นะครับ ใครสนใจเข้ากิวติดต่อหัวกิวได้เลยนะ มา นี่ครับผมจะให้ดูยอดเติมศูนย์นะครับ นี่ แล้วก็ดองพลังงานไว้ลงนะครับ นี่เลือกได้แต่เอาไว้ก่อนนะครับ นี่เราเก็บกล่องม่วงไว้ลง
ほんと、
ของม่วงนะครับ
私がいないとダメね。
นี่ของเรายังใช้ของขาวอยู่เลย
俺には普段から怪人
ほんと。
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。暇なお前と一緒にするな。
นี่ จัดไปเลย ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูอันดับใหม่เลย 517 นะ โอเค งั้นไม่ต้องรอช้า มาเปิดที่ตั๋วแดงกันเลย กดเลย ช็อตนี้ว่ายังไง เซตามะ ต่อยอุกกาบาตไปช็อตนี้ โป้ง ประกายแสงสีทองครับ ว่ายังไง SSR สำหรับสายฟรีนี่คือสำคัญมากครับ และ ฉันได้ยินเสียงระเบิด พิกก๊อตโอ้โห
爆発音がしたから応援に。
ไม่ได้ต้องการเลย <laughs> แบบ ไม่จำเป็นเลยอะ
俺の町に
และไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วช็อตนี้ขอ นานๆหน่อยแล้วกันครับไปเลย เอาละครับช็อตนี้โอ้โหสีม่วงนะ ปีศาจแห่งเมืองวิญญาณ คมบุเหรอ สาหร่ายวากามิ
俺は外からここに来たんだ。
นี่สาหร่ายวากามิเว้ย ปึ๊บขออนุญาตเลย ไม่ต้องรอช้าไม่ต้องรีรอ
町に落ちてんじゃねえ。
และ ต่อยไปอีกทีนึงครับโป้ง ตอนนี้ ยังเป็นประกายแสงสีม่วงอยู่นะครับ โอ้โห โห และ ดอกสุดท้ายว่ายังไง
俺の町に落ちて。
んじゃねえ。
นะเราต้องลูบหัวก่อน ลูบหัวจิ้มตาจิ้มตา นี่ดึงจมูก เราต้องจับมือ shake hand ก่อน shake hand นี่ shake hand สองข้างเลย แล้วก็ เข้าง้างปุ๊บเป็นอย่างนี้ ปั๊บ ต่อยเลยดีกว่า ปุ๊บเป็นประกายแสงสีทองครับ ผมบอกแล้วต้อง ลูบหัวก่อน ลูบหัวแล้วตามด้วยจิ้มตาจิ้มตาตามด้วยอะไร โอ้ คุณคือใครคุณคือใครผมไม่ต้องการคุณนะ
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。
ผมไม่ต้องการคุณเลย คุณมาทำไมเนี่ย โห อันนี้ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปก็ได้ครับค่อยยัดวันท้ายก็ได้ ผมไม่รีบนะ ก็อันนี้ น่าจะดองเป็น พวกนี้แล้วกันครับ ดองการ์ดดาว ก่อนแล้วกัน นี่ ก็ เหลือหนึ่งใบนะครับ
ほんと。
ดูผลประกอบการครับ นี่ หน้านี้มานะ ถ้าผมจะปั้นเอาพลังก็ไม่ต้องใส่อันนี้นะครับ
今日の俺は
รีออกเลย
昨日より強い。
น้ำนะ
ほんと、私がいないとダメね。
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに。
นี่ ก็ ในกิจกรรมตัวแดงผมจะพามาดูคนที่เปิดเยอะที่สุดนะครับ400 ใบแล้วนะครับ คนนี้ก็เป็นตัวบั๊กหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ เพราะมีทัตสึมากิตั้งแต่วันแรก นะ ผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเมื่อวานผมลงคลิป เซิร์ฟจีนไปนะครับ นี่ อันนี้ก็กดไว้นะ สำหรับผมคือถือว่าดีนะ ไหนมาดูสิ เปิดไป40 ใบได้ figure ขึ้นไหม ไม่ได้เลย จบละ ก็ ID นี้ผมเลือกเป็น ID แฟตมานะครับ ก็ นี่ อันนี้ก็อย่าลืมกันนะครับ นี่เราสามารถมากดค้างที่น้ำพุได้นะ ปึ๊บ แล้วมันก็จะให้ ผลงานเรานะครับ เรามารับในนี้ได้เลย นี่ มันจะขึ้นว่าไอเดียบรรเจิด นี่อันนี้นะครับ กดค้างที่น้ำพุถึงจุดสูงสุดนะ กดรับไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้เสียงปึ๊บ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 เลยอะ มาดิ เวลเสียนะ คนดูเวลอะไรนะครับผมเวลเสียนะเซิร์ฟเนี่ย <laughs> ก็
ほんと、私がいない。
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに
นี่อันนี้ขาดชิ้นหนึ่ง จัดไป
遺伝子を残す。
รอลงของม่วงยาวๆนะครับ นี่มีตัวรีนะ กดเสื้อการ์ดอัพดาวไว้ก่อนนะ อันนี้กดไว้ อันนี้กด อันนี้กด กดนี่ นี่ พอนะครับ กดแค่นี้พอนะ แล้วรับอันนี้ได้อีก30 XP นะครับ
ほんと、私がいないとダメね。
คิดว่าจบ 3-4ได้นะแต่ผมน่าจะไม่จบนะ
俺には普段から怪人駆除の依頼が。今日の俺、俺には普段から今日の俺。
あなたの意見が聞きたいな。
คิดว่าน่าจะไม่ได้จบ3-4นะครับถ้าไม่กดพลังงานเพิ่ม แต่ผมไม่รีบนะครับก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ นี่ ก็ เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ